สวัสดีนะคะทุกคน สำหรับในไลฟ์นี้นะจะชวนทุกคนมารู้จักสารที่เรียกว่าสารกลูตาไทโอนเนาะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะ เคยได้ยินว่าเราจะต้องไปกินกลูตาไทโอนอะไรแบบนี้นะ
สวัสดีนะคะทุกคน สำหรับในไลฟ์นี้นะจะชวนทุกคนมารู้จักสาร
โอเคนะคะ พอดี ไม่ได้ไลฟ์มาวันหนึ่งเนาะ อ่าเดี๋ยววันนี้ก็มาเจอทุกคนนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของ สารกลูตาไทโอนนะคะทุกคนซึ่งเป็นกลไกอัตโนมัติของร่างกายนะเดี๋ยววันนี้เราจะได้มารู้จักสารต่างๆกันแล้วทุกคนก็จะได้ มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสารสกัดเรื่องอาหารเสริมด้วยเนาะเพื่อให้เรา รู้เป้าหมายของการใช้สารสกัดและรู้ว่าเราควรจะปฏิบัติการอย่างไรกับร่างกายของเรานะคะซึ่งวันนี้เนจั่วหัวเอาไว้นะเกี่ยวกับเรื่องของสารกลูตาไทโอนและการล้างพิษตับ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักตับของเรานิดนึงนะว่าตับเนี่ย เป็นเขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่สำคัญมากในร่างกายของเรานะคะเพราะว่าหน้าที่ของตับเนี่ย มีหลากหลายหน้าที่มากทุกคน อ่าโดยเอาเอาโดยสรุปก่อนนะเอาเอาอย่างนี้ก่อนสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับเนาะสิ่งที่จะสะท้อนว่าโอ๊ยตับเนี่ยเริ่มทำงานไม่ค่อยจะดีและเริ่มที่จะมีปัญหาตับเนี่ยเป็นเหมือนฟองน้ำที่คอยซับพิษให้กับเรานะคะเวลาที่พิษในตับเยอะมากจนเกินไปเนี่ยทุกคนสิ่งที่จะเป็นสัญญาณเตือนให้กับทุกคนก็คืออ่าบางคนเนี่ยน้ำหนักขึ้นอย่างรวดเร็วมากหรือบางคนจะมีท้องบวมท้องป่องอย่างนี้นะคะบางคนก็จะมีอาการท้องอืดปวดหลังอาหารไม่ย่อยคลื่นไส้อาเจียนนะคะรวมถึงหายใจลำบากแล้วก็ บางคนก็จะมีอาการที่แบบ จับไข้แล้วก็ติดเชื้อได้นะถ้าตับมีปัญหาแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาทราบหน้าที่ของตับกันสักนิดนึงนะทุกคน ซึ่งหน้าที่ของตับเนี่ยนะคะ หน้าที่หลักๆก็คือเป็นแหล่งสะสมเสบียงอาหารเนาะ เวลาที่เอาไว้ใช้ในยามจำเป็น กลไกอัตโนมัติของร่างกายของเรานะเขาจะมีหน้าที่ของเขาเนาะ ทุกๆอวัยวะนะคะทุกๆระบบอย่างตับเนี่ยเขาสะสมเสบียงยังไงยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปเนาะแล้วเราพักการกินเราไม่ได้กินนะคะตับเขาก็จะมีการหลั่งเอนไซม์ออกมาเอนไซม์อันนี้เขาเรียกว่าเอนไซม์กลูคากลูคากอนเป็นเอนไซม์ที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนไขมันเพื่อให้มาเป็นกลูโคสเพื่อให้เราเนี่ยอดแล้วไม่ตายทุกคนเราก็ยังอยู่ได้นะคะอันเนี้ย นอกจากว่าถ้าตับเสียหายตับพังเนาะเวลาตับเสียหายเขาตรวจตรวจค่าตับออกมาเนาะบางทีเขาจะพบว่าค่าโปรตีนอัลบูมินในตับเนี่ยมันต่ำอย่างคนที่เป็นโรคไตอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเกิดระบบเสียหายในตับขึ้นมาในร่างกายขึ้นมานะคะ ซึ่ง อ่ะอันนี้คือหน้าที่แรกคือแหล่งสะสมพลังงานนะคะแล้วก็ คำว่าแหล่งสะสมพลังงานเนี่ยก็สะสมพวกธาตุเหล็กพวกสารอาหารพวกใดๆต่างๆเอาไว้ที่ที่ตับของเรานี่แหละ แล้วก็ พอสะสมเขาก็จะมีกระบวนการอีกอันนึงก็คือเขาเรียกว่าเปลี่ยนโครงสร้างสารอาหารต่างๆไปตามที่ร่างกายต้องการ อันนี้คำว่าเปลี่ยนโครงสร้างก็คืออย่างที่เนกกล่าวไปว่าเขาเปลี่ยนจากไขมันไปเป็นพลังงานให้เราแบบนี้นะ รวมถึง ในส่วนของโปรตีนที่สังเคราะห์ได้จากตับเนี่ย ตับก็นำไปไว้ในการควบคุมการทำงานของไตเนาะอันนี้คือหน้าที่โดยโดยหลักๆรวมถึงหน้าที่ของตับอีกอันนึงก็คือสร้างน้ำดีนะคะเพื่อไว้ในการช่วยเหลือลำไส้ในการย่อยไขมัน อ่าโดยรวมก็คือว่าตับกำจัดสิ่งแปลกปลอมด้วยนอกจากกำจัดคือตับเนี่ยจะซับพิษเอาไว้ทุกคนหน้าที่ของตับซับพิษเรากินยาเข้าไปตับเขาก็ซับพิษเอาไว้กินอะไรไม่ดีก็ซับพิษเอาไว้พอซับพิษเอาไว้ คำว่าซับพิษเอาไว้อ่ะเดี๋ยวจะบอกงี้ มันเหมือนถังขยะเลยนะตับของเราเนี่ยเนาะเวลาสมมุติว่าวันนี้เรากินอาหารมื้อนี้ไปแล้วแป้งมันเกินน้ำตาลมันเกิน ร่างกายเขาน้ำอ่าเวลาที่ เรากินอาหารน้ำตาลเนาะ ตับอ่อนเขาจะกระตุ้นอินซูลินขึ้นมาเพื่อให้เอาไขมันไปเก็บไว้ที่ตับอ่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเมื่อมันเกินมันเกินไปเดี๋ยวหลอดเลือดมันจะมีปัญหาอันนี้เขาก็จะไปเก็บไว้ที่ตับนะคะ แล้วพอถ้ามันมากเกินจะเป็นอะไรพิษมันมากเกินพิษมันมากเกินคือมันล้นมันล้นตับพอมันล้นตับมาก แล้วทีเนี้ยพอพิษที่ล้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าสู่การดีท็อกแล้วเอาเอาไปเก็บเอาไปเก็บไว้เรื่อยๆแต่พอเก็บมากตับเริ่มเก็บไม่ไหวมันเต็มขยะเต็มเนี่ยเนาะ ตับก็จะมีปัญหาตับแข็งตับอักเสบได้นะคะทุกคน รวมถึงอันนอกจากที่จะซับพิษแล้วก็ตับยังมีหน้าที่กำจัดพิษซึ่งอันนี้เข้าเข้าสู่หัวจั่วหัวแล้วนะ การกำจัดพิษของตับเนี่ยก็คือตับเนี่ยมีกลไกอัตโนมัติในการสร้างสารที่เรียกว่ากลูตาไทโอนซึ่งสารกลูตาไทโอนเวลาทุกคนเนี่ยไป ซื้ออาหารเสริมไปกินอาหารเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมีกลูตาไทโอนนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นสารเคมีเนาะซึ่งหลั่งออกมาจากตับของเราและตับของเราเนี่ย ก็สามารถที่จะหลั่งสารนี้ได้เพียงแต่ว่าในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับ แข็งตับอักเสบ พวกนี้ก็จะไม่มีไม่มีความสามารถในการที่จะหลั่งกลูตาไทโอนให้มันตรงตามอัตโนมัติเมื่อกลไกตัวนี้ทำงานไม่ตรงอัตโนมัติสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดการเสียสมดุลเนาะคนที่ตับมีปัญหาไม่สามารถดีท็อก ตัวเองได้ระบบการดีท็อกตัวเองคือตับเขาสามารถสร้างสารกลูตาไทโอนได้ด้วยตัวเองนะคะทีนี้พอเขาสร้างไม่ได้ด้วยตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็เกิดปัญหา ทั้งระบบในร่างกายคนที่ตับทำงานไม่ค่อยดีเราจะสังเกต ผิวพรรณบางทีก็จะมีผื่นมีสิวมีแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคือผิวพรรณจะไม่ค่อยดีค่ะมันจะส่งผลไปทุกระบบเลยนะรวมถึงระบบการย่อยก็ไม่ค่อยดีนะคะ นั่นแหละทีนี้มาสู่การดีท็อกตับ เวลาที่เราจะเรารู้แล้วถ้าสมมติว่าวันนี้นะถ้าเราเป็นคนที่อาหารไม่ค่อยย่อยเนาะท้องอืดผิวพรรณไม่ค่อยดีเป็นสิวเป็นฝ้าผิวปื้อๆผิวไม่ ไม่สดใสเพราะว่าระบบการกำจัดพิษทำงานไม่ตรงตามระบบอะค่ะก็คือตับเนี่ยเขายังไม่สามารถจะดีท็อกพิษได้เองเนาะซึ่งวิธีการที่เราจะทำความสะอาดตับหรือดีท็อกตับถ้าเป็นในแบบที่ บางคนเขาก็จะไปใช้วิธีการเติมวิตามินเข้าไปหรือไปใช้วิธีการทำคีเลชั่นก็คือให้ให้สารถ่ายเทโลหะหนักออกจากตามหลอดเลือดเนาะเพราะ แม้ว่าเราจะดีท็อกตับเราไม่ได้พุ่งตรงไปที่ตับเลยนะทุกคนมันคือกระบวนการที่ทำให้เลือดไม่เป็นกรดนั่นแหละค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนสารเปลี่ยนอาหารเนาะ เปลี่ยนสิ่งที่เรานำเข้าสู่ร่างกายแล้วเลือดของเราเนี่ยมีความเป็นด่างมีความสะอาดเรากินอาหารที่เหมาะสมอาหารที่เหมาะสมเนี้ยก็จะไปสนับสนุนให้มีการพิษไม่ล้นเกินอะไรแบบนี้นะคะคือหลักการเดียวกันต้องหยุดพิษระบายพิษแล้วใส่สิ่งที่เรา สนับสนุนการฟื้นฟูตับซึ่งการสนับสนุนการฟื้นฟูตับเนี่ยบางอาหารเสริมเขาก็จะแนะนำว่าควรจะไปกินสารกลูตาไทโอนซึ่งจริงๆแล้วกลูตาไทโอนมันเป็นชื่อที่เหมือนกับเขาใช้เรียกแทนสิ่งที่ตับสร้างได้ค่ะแต่ทีนี้เวลาที่เราจะทานสารสกัดหรือสารอาหารเราก็ต้องมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสารสกัดหรือสารอาหารว่าพอกินเข้าไปแล้วในระยะยาวเนี่ยมันจะมีผล ดีแบบถาวรไหมหรือมันจะมีค่าเสื่อมไหมซึ่ง คนที่ทานสารสกัดนะทุกคน จำเป็นจะต้องมีองค์ความรู้ว่าวิตามินมันจะต่างกับสารสกัดยังไงเนาะซึ่งวิตามินเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปมันจะเป็นคล้ายๆกับเมื่อกิน เวลาเกิดการเขาเรียกว่าสันดาปแล้วมันก็จะมีการเกิดอนุมูลอิสระเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในกลุ่มที่ มักชอบกินวิตามินอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็จะระยะยาวมันก็จะมีปัญหากับระบบไตบ้างตับบ้างอะไรอย่างงี้เนาะแต่ทีเนี้ยสารสกัดสิ่งที่แตกต่างกันโดยเฉพาะมีบางท่านที่ถามเนว่า จะดีท็อกตับจะทำยังไงซึ่งเนเนี่ยก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดสวิตช์การทำงานของของยีนเปิดสวิตช์การทำงานของการดีท็อกตับนะคะด้วยการกระตุ้นโปรตีน เอ็น อาร์ เอฟ ทู ซึ่งการกระตุ้นโปรตีน เอ็น อาร์ เอฟ ทู ตัวนี้มันคือกลไกในการเปิดสวิตช์ การดีท็อกตับด้วยการ กู้คืนระบบอัตโนมัติของตับเนาะให้มีความสามารถในการหลั่งกลูตาไทโอนออกมาให้ได้ค่ะซึ่งอันนี้เป็นคำว่าเทคโนโลยีก็คือว่าเขาสามารถที่จะไป ไปเขาเรียกว่าแก้ไขกลไกที่มัน ที่มันไม่สามารถทำงานได้เนาะให้มันเกิดกลไกที่ทำงานตรงระบบซึ่งในการที่จะบอกอย่างนี้นะคะทุกคนในการที่กลไกนี้จะกลับคืนมาเนี่ยไม่ได้ว่าเนพูดลอยๆนะแม้ว่าเราจริงๆแล้วเนจะบอกให้เราเนี่ยสามารถจะกู้คืนตับของเราได้เนาะด้วยการอ่าอย่างเราไปล้างพิษตับเราไปดีท็อก เราจะไปทำอะไรแบบนั้นหรือจะไปทำ chelation อะไรก็ตามหรือเราหยุดพิษระบายพิษอะไรก็ตาม อันนั้นเราเราก็เราก็ใช้วิธีการนั้นได้แต่เพียงแต่ว่าการกระตุ้นโปรตีน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยเขามีงานวิจัยรองรับเยอะมากเลยนะคะว่าเมื่อวิถี Keep วัน Nerve ทู คำว่า Keep วัน Nerve ทู คือวิถีที่ทำให้กลไกของการกระตุ้นโปรตีน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ย เกิดขึ้นในร่างกายถ้าร่างกายของเราเนี่ยมีโปรตีนตัวนี้จำนวนเยอะมันจะเกิดการซ่อมแซมร่างกายค่ะทุกคนและการซ่อมแซมร่างกายที่สำคัญสำคัญสำคัญเนี่ยจุดที่สำคัญก็คือตับเนาะ ไอตัว เนิร์ฟ ทู เนี่ยเขา มีงานวิจัยนะคะว่าเขาสามารถที่จะไปทำให้กลไกของการทำงานของตับเนี่ย มีการเขาเรียกว่าหลั่งสารกลูตาไทโอนนะเดี๋ยวนี้อ่านงานวิจัยให้แป๊บนึงนะ <laughs> อ่านงานวิจัยอยู่ซึ่งถ้าจะมาพูดลอยๆทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเหมือนมันดูลอยๆไปนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงงานวิจัยงานวิจัยมีเยอะนะทุกคนทุกคนสามารถไปหาได้ใน PubMed ซึ่ง PubMed เนี่ยจะเป็นวารสารทางการแพทย์เนาะ ที่ คนที่สนใจนักวิทยาศาสตร์หรือว่าแพทย์ แพทย์นี่ก็ต้องเลือกแพทย์ด้วยนะคะเพราะว่าแพทย์บางคนก็จะมีความเชื่อเรื่องยาเพียงอย่างเดียว แต่แพทย์ที่เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ anti aging เรื่องของสารสกัดที่เขาไม่ปิดกั้นหรือว่าไม่เขาเรียกว่า ไม่ตัดสินเนาะแล้วเข้าไปศึกษาเนี่ยใน PubMed เนี่ยนะคะ มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยพวกนี้เยอะมากเลยค่ะงานวิจัยการกระตุ้น เนิร์ฟ ทู หรือโปรตีน เนิร์ฟ ทู ในร่างกายของเราซึ่งการกระตุ้นโปรตีน เนิร์ฟ ทู ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะงานวิจัยเนี่ยได้ระบุออกมานะคะว่า เวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยลดการอักเสบหรือว่าลด โดยปกตินะทุกอวัยวะหรือเซลล์เราจะอักเสบการอักเสบเนี้ยเกิดขึ้นจากอนุมูลอิสระเนี่ย โจมตีเซลล์นะโจมตีเซลล์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำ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 และเซลล์ไม่มีความสามารถในการที่จะจัดการอนุมูลอิสระเนาะโดยปกติเซลล์ของเรายามปกติ ที่เกิดมาแล้วไม่ได้เป็นอะไรเซลล์ก็จะสามารถต้านอนุมูลอิสระได้นะคะแต่พอ เซลล์เจออนุมูลอิสระที่มากเข้าแล้วถูกอนุมูลอิสระโจมตีซ้ำหนักซ้ำหนักก็จะเกิดเป็น oxidative stress หรือเกิดการอักเสบในระดับของเซลล์ซึ่งการอักเสบตัวนี้มันก็ส่งผลให้กลไกอัตโนมัติของร่างกายเนี่ย เขาเรียกว่าลดบทบาทลงเนาะรวมถึงการหลั่งกลูตาไทโอนของตับด้วยค่ะซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการลดสนิมหรือว่าลด oxidative stress หรือว่าการอักเสบตัวนี้มันก็จะส่งผลให้กลไกในการฟื้นฟูตับเนี่ยเกิดขึ้นซึ่งตัว เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยนะคะเขามีงานวิจัยว่าเขามีความสามารถที่จะไปช่วยทำให้กระบวนการการทำงานของตับเนี่ย ฟื้นคืนกลับมาเนาะมันก็คือการที่ตับสามารถหลั่ง สารกลูตาไทโอนของตับได้เพราะว่าเดิมทีเนี่ยตับมีความสามารถนี้อยู่แล้วนะคะเขาไม่ได้ไปทำอะไรนอกจากไปเหมือนกับไปย้อนกลไกของตับให้กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมอันนี้คือในส่วนของสารสกัดนะคะทุกคนนอกจากนี้นะในงานวิจัยเนี่ย ก็ยังระบุอีกนะคะว่า สารต้านอนุมูลอิสระโดยทั่วไปเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามิน ความสามารถในการที่จะไปจัดการไอ้ตัว oxidative stress หรือว่าอนุมูลอิสระอันนี้อันนี้เป็นงานวิจัยที่เขาเอาวิตามินต่างๆมาเปรียบเทียบกันนะทุกคนเขาพบว่า วิตามินทั่วไปเนี่ยมันสามารถจัดการอนุมูลอิสระได้อัตราแค่หนึ่งต่อหนึ่งแต่เวลาที่เขา ใช้ตัวกระตุ้นโปรตีน เอ็น อาร์ เอฟ ทู สารที่เขาประกอบกันขึ้นมาเนี่ยนะคะ จาก สารสกัดจากดึงจากสมุนไพรขึ้นมาเนี่ยผลปรากฏว่ามันสามารถที่จะไปทำปฏิกิริยาในร่างกายไปจัดการกับอนุมูลอิสระ ได้สูงมากค่ะพอสูงมากมันก็จึงมีผลทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าเกิดการทำงานที่ฟื้นคืนสภาวะสมดุลของร่างกายเนาะด้วยการที่ร่างกายเนี่ยมีความสามารถในการเขาเรียกว่า สามารถที่จะทำให้เอนไซม์ในร่างกายซึ่งเอนไซม์ในร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายเขาสามารถทำได้เองอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าที่เขาทำไม่ได้เพราะว่า เรามีพิษเกินเนาะกลไก เนิร์ฟ ทู เนี่ยคือกลไกที่ไปทำให้ขจัดพิษออกไปค่ะพอขจัดพิษออกไปความสามารถและประสิทธิภาพที่มัน ออกฤทธิ์ที่ดีเนาะ ก็จึงเขาเรียกว่ามีงานวิจัย พบว่าเวลาที่เราทานสารสกัดตัวนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาแต่ในงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าสามสิบวันนะมันก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเกิดกลไกในการกู้คืนตับของตัวเองหรือว่ากลไกในการดีท็อก ดีท็อกตับของเราค่ะทำให้ตับของเรามีสภาพฟื้นคืนสภาพกลับคืนมานะคะอันเนี้ยอย่างที่หลายคนถามเนี่ยว่าการจะล้างพิษตับเนี่ยเราจะต้องทำยังไงจริงๆแล้วเราสามารถล้างพิษตับได้เลยจากการที่เราไม่กินอาหารขยะไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลเนาะแล้วเราก็ระบายพิษแต่ทีนี้ถ้าเทียบเท่ากับการที่เราไป ทำดีท็อกตับไปล้างพิษตับไป chelation กับการที่เราทานสารสกัด ซึ่งในสารสกัดกระตุ้นโปรตีน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยเขามีงานวิจัยว่ามันช่วยลดการอักเสบ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราลดการอักเสบ สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายของเราสบายตัวขึ้นเซลล์ลดการอักเสบแล้ว แต่มันยังช่วยทำให้ตับของเราฟื้นสภาพกลับคืนมาด้วยค่ะ ซึ่งการฟื้นคืนสภาพกลับคืนมาตรงนี้ มันเป็นงานวิจัยนะคะ ทุกคนที่มีอยู่ใน PubMed เนาะ แล้วเวลาตับฟื้นคืนสภาพกลับคืนมาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระบบสมดุลของร่างกายเนี่ยที่เป็นกลไกอัตโนมัติเนี่ยก็จะค่อยๆฟื้นฟู ค่อยๆฟื้นฟู ทีนี้ถามว่าการจะฟื้นตับเนี่ยต้องทำแบบไหนทำอย่างไร การทำอย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปเนาะหยุดพิษระบายพิษเติมสารอาหาร แต่บางครั้งเราไม่สามารถหยุดพิษได้แบบ เป๊ะๆอะค่ะคำว่าเป๊ะๆก็คือกินแบบโอ้โหกินแบบว่ามีระเบียบเป๊ะๆเนาะ ถ้าเราทำกลไกนั้นไม่ได้กับอีกแบบนึงแม้เราจะทำได้แต่ว่าเวลาการดูแลร่างกายเนี่ยเราไม่ได้ดูแลแต่การกินนะทุกคนอนุมูลอิสระเนี่ยมันไม่ได้มาจากอาหารอย่างเดียวเนาะอารมณ์อากาศการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอหรือบางครั้งการใช้ร่างกายเกิน การทำอะไรที่มัน มันน้อยไปมันมากไปแล้วมันไม่สมดุลแล้วถ้าเรามีความบกพร่องความบกพร่องก็คือความไม่สมดุลเวลาความไม่สมดุลมันไม่ balance กันไม่ balance ก็คือพิษมันมากกว่า พิษมันก็จะเกิดการสะสมค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป๊ะๆทุกเรื่องมันก็โชคดีไปใช่ไหมคะแต่วันนี้ถ้าเราต้องการที่จะอยู่แบบเขาเรียกว่าไม่ต้องมาคอยกังวลเนาะการกระตุ้น เอ็น อาร์ เอฟ ทู หรือว่า ตัวที่ไปทำให้กลไกอัตโนมัติของเราเนี่ยมันเหมือนมีการ activate อยู่ตลอดเวลาคำว่า activate ตรงนี้ก็คือกระตุ้นให้เกิดการสมดุลอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาสมดุลได้ยังไงเขาสมดุลได้เพราะว่าด้วยจากงานวิจัยนะคะเขามีการทดลองว่าการใช้ สารสกัดกระตุ้นโปรตีน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยความสามารถในการออกฤทธิ์ของเขาเนี่ยโดยปกติถ้าเทียบเท่ากับวิตามินมันเท่ากับหนึ่งต่อหนึ่งโมเลกุลนะหมายความว่าเวลาเราใช้แบบทั่วๆไปที่เป็นวิตามินเนาะเวลาเราเจออนุมูลอิสระการจัดการอนุมูลอิสระมันก็ อ่ะทหารหนึ่งตัวฆ่า ฆ่าสิ่งแปลกปลอมได้หนึ่งต่อหนึ่งปะทะกันหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้ค่ะแต่วิธีการใช้เทคโนโลยีตัวนี้ความสามารถของเขาสามารถจัดการได้ หนึ่งตัวของเทคโนโลยีจัดการได้หนึ่งล้านโมเลกุลนั่นหมายความว่าเราจึงมีความเขาเรียกว่าหวังเนาะที่จะ ที่จะเรียกคืนสุขภาพของเราเนี่ยที่มันบกพร่องมากๆให้ถูกกู้คืนให้กลับมาสมดุลเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงซึ่งอันนี้ตามงานวิจัยนะทุกคนแต่ทีนี้เวลาเราอ่านงานวิจัยเนี่ยเราจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เพราะว่ามันก็มีงานวิจัยเต็มไปหมดใช่ไหมคะแต่มันจะเชื่อได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเราต้องทดลองค่ะซึ่งเนก้ามาพูดว่ามันทำได้เพราะเพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเนคนเดียวเนาะแล้วจริงๆในงานวิจัยของสารสกัดตัวนี้เขาวิจัยคน ทดลองด้วยคนมาแล้วเป็นหมื่นคนนะคะ กว่าหมื่นคนแล้วเนาะ และอย่างตัวนี้เองเนี่ยก็มีการวิจัยจากเขาเรียกว่าจาก คนที่ได้ทานสารสกัด จึงทำให้รู้ว่าเมื่อเราใช้สารสกัดแล้วเรา เอ่อ เขาเรียกว่าเอาผลลัพธ์จากการไปตรวจ ร่างกายเนาะ มันก็จะเขาเรียกว่าอันนี้แหละคือการพิสูจน์ที่รู้ได้ว่าอ๋อตัวเนี้ย ตามงานวิจัยเขาบอกแบบเนี้ย แล้วพอเราใช้มันก็เป็นแบบนี้จริงๆ อันนี้คือการดีท็อกตับที่เป็นการดีท็อก เขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีทำงานแทนเราอะค่ะ นั่งอยู่เฉยๆ แต่ว่าในร่างกายเนี่ยเกิดการดีท็อกอยู่ตลอดเวลา เพราะเวลาเราทานสารสกัดเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะไปกระตุ้นให้เกิดกระบวนการจัดการกับอนุมูลอิสระเนาะ เกิดกระบวนการในการที่ทำให้ตับเนี่ยหลั่งเอนไซม์ กลูตาไทโอนออกมา แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งเอนไซม์ เอส โอ ดี ออกมา หลั่งเอนไซม์คาตาเลสออกมา ซึ่งเจ้าสามเอนไซม์เนี้ย ล้วนเป็นเอนไซม์ที่ช่วยปกป้อง ฟื้นฟูกลไกการทำงานของตับทั้งสิ้นเลยค่ะ แล้วเวลาที่เราทานแบบนี้ไปต่อเนื่อง ต่อเนื่อง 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 มันก็จะเกิดกลไกในการที่ทำความสะอาด ดีท็อก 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 อยู่ตลอด แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการฟื้นฟูกลับมาเนาะ แต่ถ้าเทียบเท่ากับที่เราไม่ได้ใช้ คือคนที่ไม่ได้ใช้สารสกัดนะทุกคน สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ดูแลสุขภาพแบบเป๊ะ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 แล้วไม่ได้เรียนรู้แบบองค์รวมเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมนุษย์เราเนี่ย จะมีเขาเรียกว่า เอ่อธรรมชาติที่มันเป็นความเสื่อมอยู่แล้วอะ ร่างกายมันก็จะเป็นแบบมีความมีความสามารถที่จะเสื่อมของมันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็น เป็นกฎปกติตายตัวของเขาเนาะ แต่ว่าการ activate หรือการกระตุ้นตัวเนี้ย การกระตุ้นตัวเนี้ยเนจะยกตัวอย่างให้เวลาที่คนป่วยแล้วติดเตียงแล้วไม่สามารถเคลื่อนตัวเองได้เนี่ย กลไกอัตโนมัติมันก็จะไม่ทำงานเพราะว่าสมองเขาก็จะไม่สั่งการให้มีการเคลื่อนไหว แต่จริงๆแล้วระบบอัตโนมัติของร่างกายของเราเนี่ย เขาจะอยู่นิ่งไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าอยู่นิ่งเลือดมันก็ไม่ไหลเนาะ เลือดนิ่งเลือดเน่า มันก็จะเกิดการติดเชื้อเกิดการอักเสบ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยเป็นคนที่นั่งนั่งนอนนอนไม่ค่อยได้ activate ไม่ค่อยได้ exercise ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว และแม้ถ้าเราเคลื่อนไหวและเรากินเกินเนาะ เราใช้ร่างกายเกิน พิษเราเยอะมากกว่าสารจัดการพิษแบบเนี้ย เราก็ยังมีการตกค้างของพิษ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตกค้างของพิษ นั่นแปลว่าเรายังจัดการสนิมในร่างกายได้ไม่ดีนะคะ เพราะจัดการสนิมไม่ได้ไม่ดีสนิมหรือออกซิเดทีฟตรงเนี้ยจะเป็นตัวการที่จะทำให้เราเกิดโรคอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เวลาที่เราเกิดโรคตอนอายุน้อยไม่เป็นไรนะทุกคน แต่ถ้าเราอายุเยอะแล้วเราเกิดโรคเนี่ยมันเป็นอะไรที่ คือมัน มันการต่อสู้มันก็ไม่เหมือนตอนที่เราอายุน้อยๆเนาะแต่ทีเนี้ยเทคโนโลยีเนี่ยข้อดีก็คือเทคโนโลยีเขาทำให้เซลล์เนี่ยโดยปกติเซลล์ของเรากับอายุการอยู่บนโลกมันมันคนละอย่างกันนะทุกคน อายุบางคนเนี่ยอาจจะหกสิบ เจ็ดสิบแต่เขาสามารถย้อนอายุของเซลล์ได้ค่ะเราจะสังเกตตัวเราเองก็ได้นะทุกคนใครที่มาสายสารสกัดนะทุกคนจะรู้นะว่าตอนที่เราเนี่ยไม่ได้ดูแลร่างกายนะคะ ผิวพรรณของเราตอนสาวๆสมมติยี่สิบอาจจะดูหยาบกร้านกว่าตอนปัจจุบันก็ได้นะทุกคน ซึ่งตัวนี้เองก็ประจักษ์นะคะว่าตอนเราไม่ดูแลร่างกายไม่ได้ใส่สารอาหารที่ดีไม่ได้กินอาหารดีเนี่ย เราก็จะมีร่างกายที่ผิวพรรณไม่ค่อยดีหน้าตาไม่ค่อยดีรวมถึงกำพละกำลังการหายใจการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะแต่พอเรามี การเสิร์ฟอาหารที่ดีเติมสิ่งที่ดีให้กับร่างกาย มันก็จะช่วยทำให้เซลล์ของเราใสใหม่ เซลล์ใสใหม่มีประสิทธิภาพในการที่จะมาซ่อมแซมในอวัยวะต่างๆของเราเนาะเราก็จึงมีอวัยวะใหม่ๆค่ะทุกคนถ้าเราสามารถทำให้เซลล์ใสเซลล์ใหม่ได้เราก็จะมีอวัยวะใหม่ๆเพราะฉะนั้นทุกคนนี่แหละ คือสิ่งที่ถ้าสมมุติว่าวันนี้เรามีโอกาสนะคะ ที่จะสามารถ activate ร่างกายของเราการ activate คือการ กระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาสู่กลไกสมดุลเนาะกลไกอัตโนมัติซึ่งร่างกายมีอยู่แล้วนะคะทุกคน คุณเสาวภาสวัสดีนะคะคุณกัลยาสนใจสั่งค่ะ สามารถสั่งได้ทัก inbox เข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวเนจะแนะนำให้คือเนจะบอกแบบนี้นะคะการที่เราทานสารสกัดเนาะ สารสกัดในโลกนี้มีเยอะมากเลยทุกคนอาหารเสริมในโลกนี้มีเยอะมากเลยค่ะแต่ใครสักคนหนึ่งที่จะกินสารสกัดแล้ว เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ซึ่งเนเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันคือมีสุขภาพดีสูงสุดคำว่าดีสูงสุดคือไม่ต้องใช้ยาเคมีนะ แล้วพอเราอายุมากขึ้นมากขึ้นเราจะมีกลไกอัตโนมัติที่ทำงานตรงตามระบบคำว่าตรงตามระบบก็คือรู้สึกหิวรู้สึกร้อนรู้สึกคือมีความรับรู้ความรู้สึกอะค่ะรวมถึงระบบสมดุลฮอร์โมนด้วยอันนี้เขาเรียกว่าการกู้คืนกลไกอัตโนมัติ เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมนะคะทุกคนซึ่งนวัตกรรมอันนี้เป็นเป็นสารอาหารที่ต้องใช้องค์ความรู้นะบางทีถ้าเราไม่มีความรู้เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะกินไปทำไมกินไปเพื่ออะไรมันจะได้อะไร เพราะเวลาที่เราจะทำอะไรแบบฉาบฉวยมันเป็นเรื่องง่ายนะคะเรา เราปวดหัวกินยาหายปวดหัวเราเป็นสิวเราไปกินแอคโนตินเนี้ยหน้าเราก็จะวิ้งเลยแต่ระยะ ยาวมันมีผลเสียต่อตับเนาะแต่การใช้สารสกัดเนี่ย มันอาจจะรู้สึกได้ถึงสารสกัดเพราะสารสกัดทุกตัวที่เนะคัดสรรมาเนี่ยทุกคนทานแล้วจะต้องรู้สึกแต่ผลลัพธ์ที่ดีสูงสุดของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะแต่วันนี้สิ่งที่สำคัญคือ mindset mindset คือความ ความรู้ที่มาจากความรู้ที่เราเรียนแบบเขาเรียกว่ารู้ถูกตรงเนาะการรู้ถูกตรงก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราสามารถที่จะ ทำให้เซลล์เราใสเซลล์เราใหม่เซลล์เราสะอาดลดการอักเสบได้ เราจะทำเองหรือเราจะใช้สารสกัดหรือเราจะใช้อาหารเสริมใดๆก็ตาม ถ้ามันมีวิธีนั้นมีสารสกัดตัวนั้นอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดทุกคน เพราะเมื่อเซลล์เราใสเซลล์เราใหม่ในระดับหนึ่งต่อหนึ่งล้านโมเลกุลเนาะในระดับเทคโนโลยีแบบนี้ โอกาสที่ร่างกายของเราจะกู้เขาว่ากู้คืนมาเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วโอเคนะคะสำหรับ ใครที่สนใจสารสกัดหรือทานอยู่นะ เนจะบอกทุกคนว่าการทานสารสกัดเนี่ยมันเหมือนกับการลงทุนเขาเรียกว่ากองทุนกองทุนระยะยาวค่ะทุกๆการลงทุนนะ ไม่มีวันขาดทุนทุกคนและยิ่งการลงทุนเรื่องสุขภาพแต่ประเด็นก็คือเราลงทุนเรื่องสุขภาพเนี่ยเราต้องมีความรู้เนาะ เพราะเวลาเรามีความรู้แล้วเราจะเลือกเป็นเราจะเลือกถูกแล้วเราจะไม่เกิดค่าเสื่อมและจะไม่บาดเจ็บในระยะยาวนะคะแต่ว่ามันจะคุ้มค่าแก่การลงทุนโอเคนะคะทุกคนสำหรับใครที่สนใจก็ทักกล่องข้อความได้เลยนะคะเดี๋ยวนี้จะให้แอดมินเนี่ยส่งรายละเอียดให้ดูนะคะทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ